เปลี่ยนแล้ว
อันที่นอนบ่ได้เอาใส่
บ่ บ่ได้ใส่ เอา เฮาก็พับไว้อยู่ทางนอก บัดไปจั่งเอาไป
เอามาลง
ไปหาแนวมางุ้มหัวให้แล้วนะ โอ้ เหล็กบ่มีบ่
ครับ นี่แล้วลง วันคานพุ้นนะ เพิ่นว่ายังบ่ทันมื้ออื่น
เดี๋ยวบ่ทันหรอกมื้ออื่น เพราะว่าเขาบ่ทันมา
วันคานบ่ เออ วันคาน
ว่าซั่นล่ะ
ว่า เพิ่นเป็นหยัง
มื้ออื่น มื้อฮื้อ มื้อนี้วันอาทิตย์
ตกสลา
โอ้ สอง
โดย
ครับ
เหล็กบ่มี เหล็กบ่มี
เหล็กบ่แล้ว
ได้ผ้าก็บ่มา
มีทวนแรงบ่เลย ทวนแรงได้บ่
เปลี่ยนห้องได้บ่
เก็บผ้า
จังว่าถามผู้เจ้าเมียนได้ห้อง ห้องทางนี้ได้บ่ ห้อง
เปลี่ยนทางพุ้นบ่
ทางไทยบ่
พระมาทางนี้ อันเมียนทางนี้ได้บ่
โอ้ย ก็บ่อันนั้นเนาะ ก็เมียนเปลี่ยนจังซั่นแหละ
เออ เอาก็แล้วแต่ แล้วแต่หมู่เจ้า เอา หมู่เจ้าว่าจังได๋ เออ เออ
เอาไม้ เอาเล็กเอาสายไปเลยบ่
เออ เอาสายตัวนั้นแล้ว
เออ เอาไว้ ไว้ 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 เอาออกเลยพระนะ
ที่ลงบ่ ที่นี่เป็นเรื่องนี้ที่นะ
เนี่ยหมดแล้ว
นี่ยาวที่แก้ไป
ผู้เฒ่า
เอา แล้ว
ไปที่ย่าง
เบิดล่มไปซื่อ
เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยว
เอาลงข้างนี้ไว้
บ่ ทางเขานะ
ไปจับไว้
เขา
จับไปเลย
บอกว่าอย่าลง
เอาเขาหิ้วเขาลงพี่น้อง
ลูด มา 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 จับทำเขาดี
บ่ต้องบ่แรง
บ่ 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 ซ้ำ
เออ กินเดี๋ยวลูก
มันบ่ได้ออกนำเด้
ฮะ โอเค
<laughs>
อันนี้ลูกชายพี่น้อง นั่ง ลุง ลูกเต้าลาวก็มาบ่ทันได้เบิดซ้ำดอกพี่น้องเอ้ย หาก็มาแต่ป้ากับลุง ผู้กกน่ะก็บ่ทันได้มาเนาะ อันผู้พ่อของเฮาน่ะก็ หาก็เลยท่าแขก เอ้ย บ่แม่น หาก็ฮอดปากกะดิ่ง หาก็ฮอดปากกะดิ่ง เพราะว่าลาวไปเฮ็ดงานอยู่วังเวียง หาก็ลงมาฮอดปากกะดิ่ง บ่ฮู้ว่าสิมาฮอดจักโมงเนาะ แต่ว่าทางนี้เขาเจ้าก็เอาเข้าหีบเข้าโลงแล้ว เพราะว่าหน่วยบริการโลงศพเพิ่นมาแล้วก็ต้องได้เอาเข้าเนาะ สิไปรอบ่ได้พี่น้อง มื้อส่งสการกะวันอังคารพี่น้อง วันอังคารเนาะ เพราะว่าลาวกะเป็นแม่บ้านแม่เฮือนเนาะ วันอังคารส่งสการ
ติดมือผู้สาวมา ติดมือผู้สาวมานำบ่ได้เด้
ไปเว้าข้าวนำเขาเจ้า ป้าลาวไปเว้าข้าวนำพี่น้องเฮือนใกล้ เพราะว่าข้าวกินก็บ่มีพี่น้อง ข้าวกินบ่มีเนาะ ข้าวกินก็หลานผู้อยู่นำนี่มันก็ไปยืมเขาเจ้ามากิน แต่ว่าชาวบ้านเขาเจ้ามาเสียประกันภัยนี่ เขาเจ้าก็สิมีข้าวเฮือนละ 1 กิโลพี่น้อง ก็สิแบ่งเบาไปนำได้อยู่ เพราะว่า แต่ว่าเขาเจ้าบ่ได้มาเสียเนาะ ก็ต้องได้ไปยืมซะก่อน เพราะว่า
โทรหาเขาอยู่บ่ลอย
มาเห็นนะ มา
ลงบ่
ป้ามา
นี่ไปใส่ที่หน้า
จากทางใด
เอ๊ะ
บ่ได้
มาหัวอยู่เว
เอา
เนี่ยซุ่มอยู่ล่าง
น่ะนี่ ขึ้นมาทางเงินได้สิหากันโต
คงบ่ทันได้เข้ามา
บ่ทันได้
ชื่อก็ต้องหา
บ่ทันได้เข้ามาเลยหากันบ่เห็นเลย
บ้าบ่
กูก็ซองแต่กูบ่เห็นมาสู
เขาก็ไม่เคยใหญ่โพด
มันบ่ทันได้ บ่ได้เยอะสาวบ่ได้
โอ้
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง
คาเล็กตะปูคาเล็กตะปู
นี่โอ้
ข้างนี้นะ
ทางนั้นก็มีบ่ มีเลยก็ออก
ในบ้านเขาเจ้าไว้เคยไว้ในบ่
ยังว่าไปสิหูนั่นน่ะ
ช่วงไม่ใหญ่โม่น่ะ
เอาไว้ไหนนะ
พี่ เอาไว้
มันก็ต้องไว้
เอาหัวออกพี่
เออ
เจ้าเคยได้สารอะไร
เคยว่างอยู่บ้าง
กันซุมเจ้าก็อวยหันบ่ได้บ่ อวยหันบ่ได้บ่
นี่ก็ได้
นี่เอออวยอยู่หันซุมเจ้ากะ เนาะเออกะ เออเออไปห้องหันแล้วซุมเจ้าก็อวยให้บัดนี้
แนวมันก็หัวเนาะ
ได้บ่
เออ
ได้แล้วจะป่วยเอา
เออบ่แล้วจังอวย
แต่เคยแล้วแต่ผมก็เคยอยู่
แล้วทุกคนที่ไว้ว่าอยู่ทั้งนี้
แต่ว่าถ้าบ่ข่อยเขาก็อวยลงพุ่น อวยเนี่ย เอาหัว
มันเป็นทางจังหวะเพื่อนเด้
เออเราตอกแล้วเราสิอวยให้
แล้วกันแล้วกันแล้วจะป่วย
ขวาง ของยังขวาง
ตั้งเอาเดี๋ยวเอา
คือคนรอดนะ คือแนวนี้
แม่นแหละ
แต่ว่าเขตที่ว่ามันมีแต่พวง
ขวางนะเอาหัว เอาหัว หัวลงบ่เรือ
หัวหายาคู่เลยยาคู่ขึ้นมานั่งอยู่ทางไหน
เอาถ้าบ่ข่อยเอาหัวดอยไปได้ ดอยลง
เอากับปิ่นหัวมาพี่
มาแล้ว
มีผู้ชายสองคนสอง มีคนโสดบ่ ผู้บ่าว
ผู้บ่าวได้ บ่แม่นผู้บ่าวเด้อน่ะ
ผู้บ่าวว่าทางนี้นะ ทางนั้นน่ะ
มีแต่ผู้บ่าว
สาวได้ สองผู้บ่าว
ผู้บ่าวได้ผมยาวหรือผมสั้น
เขาก็มานั่นนำ
ผู้บ่าวผมยาวจะเป็นกระเทยจักหน่อย
เป็นกระเทย
เป็นกระเทยจักหน่อย ไปได้เบิดเลยนะ น้องคุณ ไปนำได้เบิดดี
เครื่องนะ จัดแจงขึ้นให้มันอันนั้น
งามแล้วทีนี้
จานก็มีแนว บ้านโนนไซ บ้านโนนไซมีจัวนำ บ้านโนนไซ มีผู้หนึ่ง บ้านนาดู บ้านโนนไซ บ้านนาจาน
สีคือเป็นอะไร
บ้านนาบ่อ
สีขาว
บ้านนาบ่อนี่จ้ะ เราก็อยู่บ้านนาบ่อ
แล้วก็สีขาว เอาสีขาว
แก้วลูกไปเล่นน้ำเอื้อยลูกไป
สีออก มันยามฝนเลยทางเข้าเฮือนนะ ของชุมเฮาอยู่นา แล้วหนทางไปนายาม